รีวิวตำแหน่งงาน Maintenance Engineer หรือวิศวกรซ่อมบำรุงมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง มีรายได้ดีไหม ผมจะมาขออธิบายถึงวิศวกรซ่อมบำรุงแบบคร่าวๆ แบบเข้าใจง่ายๆ ให้ทุกๆท่านได้เข้าใจกันว่าวิศวกรซ่อมบำรุงมีหน้าที่อะไรบ้างในองค์กร และมีรายได้ดีไหม แผนกซ่อมบำรุงในแต่ละองค์กรก็จะมีความแตกต่างกันไปตามโครงสร้างของแต่ละองค์กรช่างซ่อมบำรุงก็จะมีทั้งชายและหญิงซึ่งแผนกซ่อมบำรุงสามารถแบ่งสายงานย่อยออกไปอีกได้หลักๆดังนี้ หนึ่ง Facility and Utility Maintenance หรือหน่วยงานซ่อมบำรุงทั่วไปคืองานซ่อมสร้าง หรืองานก่อสร้างงานไฟฟ้างานระบบน้ำและงานทั่วๆไป ซึ่งในส่วนงานของ Facility and Utility เช่น งานซ่อมสร้าง หรืองานก่อสร้าง งานไฟฟ้า งานระบบน้ำ และงานทั่วๆไป สอง Machine Maintenance หรือหน่วยงานซ่อมบำรุงเครื่องจักร คือต้องทำการดูแลรักษา และซ่อมบำรุงเครื่องจักรทั้งหมดในองค์กร ซึ่งสามารถแบ่งออกหลักๆ ได้ สอง ส่วนคือ Mechanical Machine Maintenance หรือหน่วยงานซ่อมบำรุงเครื่องจักรที่ดูแลระบบของเครื่องกล และ Electrical Machine Maintenance หรือหน่วยงานซ่อมบำรุงเครื่องจักรที่ดูแลระบบของไฟฟ้า รวมไปถึงระบบ พี แอล ซี Software Program และอื่นๆ สาม Die and Tooling Maintenance หรือหน่วยงานซ่อมบำรุงแม่พิมพ์และอุปกรณ์ต่างๆ เช่น Jig Fixture เป็นต้น สี่ ไอ ที หรือ Information Technology หรือหน่วยงานซ่อมบำรุงที่เกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ ระบบเน็ตเวิร์ก อีเมล และอินเทอร์เน็ต ห้า Store Maintenance หรือหน่วยงานที่มีไว้ดูแลเกี่ยวกับชิ้นส่วนต่างๆ Spare Part และอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการซ่อมบำรุงทั้งหมด บางที่อาจจะแยก Store ตามแผนก แต่บางที่ก็ไม่ได้แยกรวมทั้งหมดไว้ที่เดียวกัน หน้าที่หลักๆของวิศวกรซ่อมบำรุง หรือ Maintenance Engineer หน้าที่โดยรวมๆ ก็จะเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ ถึงแม้อาจจะอยู่ในคนละส่วนงานกันก็ตาม หนึ่ง ทำการวางแผนในการซ่อมบำรุงหรือที่เรียกว่า พี เอ็ม Preventive Maintenance ก็คือการวางแผนซ่อมบำรุง